ฮัลโหล เรากำลังจะออกไปฝึกสำหรับ Spartan Race นะคะ ก่อนจะออกไปขอมาเล่าให้ฟังอันนี้นิดนึงก็คือตัวถุงมือที่ใช้นะคะ ก็มีคนถามว่าใช้ถุงมือแบบไหนยังไง ใช้ถุงมือในยิมได้ไหมถุงมือจักรยานได้หรือเปล่า ก็อยากจะบอกว่าใช้ถุงมือถูกๆที่พร้อมทิ้งก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือใช้มาหลาย race มันก็ไม่ได้ขาดอะไรนะคะ ใช้ตอนซ้อมด้วย ซื้อมาเนี่ยจริงๆมันมีระดับตั้งแต่ 30 บาทยัน100กว่าบาท ซึ่ง100กว่าบาทก็คือแค่100กว่าบาทจริงๆอ่ะ100ต้นๆอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนแบบถุงมือทำสวนถุงมือช่างอะไรพวกนี้ค่ะ มัมก็จะเลือกอันที่มันบางๆหน่อยจะได้แบบไม่อึดอัด แล้วก็อันที่มีไซส์มันจะได้พอดีกับมือเรา มัมก็ใส่ไซส์ M แล้วก็เลือกตรงอีกฝั่งอะค่ะ ให้มันมีด้านๆซึ่งมันจะเป็นยาง อันนี้รุ่นเนี้ยบางบางดีมากเลย แล้วก็มีตะปุ่มตะป่ำแต่คือจำไม่ได้แล้วว่าซื้อจากไหน คือสั่งออนไลน์ก็ได้แบบถุงมือช่างถุงมือทำสวนอะไรแบบเนี้ย หรือว่าพวกร้าน DIY ต่างๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้อันแพงเลยอะหรือบางทีถ้ามันเลอะมันเกี่ยวอะไรขาดเราก็จะได้ซื้อใหม่ มีเพื่อนมัมที่ไปแข่ง obstacle บางคนซื้อมาเป็นโหลเอามาแจกเพื่อนด้วยค่ะ ก็ลองดูกันได้นะคะ ไม่แพงค่ะ แล้วก็ช่วย protect มือเราได้โดยเฉพาะเวลาที่เรา burpee นะคะ กับคลาน ลองดูกันได้ค่ะ ไปซื้อกันเลย ไปซ้อมก่อนนะ